กูจะได้ไม่โดน
อยากโดน
ย้อนแมวตาย
แบทแมนอันตีใส่เหรอ นาธานขอแบบผักห้าตัวมาอยู่มารวมที่กูอะไรวะแล้วกูเดี๋ยวกูยิงเอง
6 นาทีกูค่อยบิน
เคยเห็นวานวานอน
มาแล้วโอ้โหกว่าจะมาพี่น้องกูตัดคลิปยาวอีกแล้ว แม่งแค่เริ่มเกมก็กินเป็นนาทีกว่านะช็อตเดียวเนี่ย
คุยอะไรเตี้ย
จะเอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะ สวัสดีครับน้องๆวันนี้จะมาโชว์วิธีการเล่นเป็น Toxic Player 001 นะครับน้อง
คุยอะไรสัส คุย
ที่มันเป็นสายลับอะนะ เฮ้ยอย่างเงียบดิใจคอไม่ดีเลย
คีบก็ได้ ไถ่คีบตอนมันก็ไถ่ให้มันโดน3ตัวสี่กว่า
มึงหวังน้อยจังไว้เชี่ยเอาแค่คีย์หนึ่งอะ มึงเห็นหน้าทางกระจอกไว้แต่
ไอ้เหี้ยทีโดนตัวเดียวคุณว่าไง
อุ้ยนาธานไม่ไถให้กูเหรอเพื่อน ยิงยิงยิงขี้แตก
น้องแบทแมน
จบแม่จบเลย
แบทแมน แบทแมนสองหลอดไอ้สัตว์
ตัวนี้รูนไม่ค่อยมีนะ
คุย แบทแมนคุยต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน
เฮ้ย นาตาย่าไปนะนาตาย่าไปนะ
เหี้ย
โอ้ย
กูว่าตายสอง
แม่มาโก
สวยสวยสวยเราต้องสู้กินเราต้องสู้ไอ้สัตว์เออ
แตะ แตะ แตะ
เออเออเออ
หมา หมา
ไอ้ซุง triple kill เลยเหรอวะ
เราเองดูเอาฟาร์มิงดูเอาโบร
เขาหาว่ากูโยนมาโกใช่เรื่องวะ
โกโชว์ที่ไอโชว์ toxic player ดิ
เหี้ยโคตรเก่าอะไอ้สัตว์
ไอ้จันฟุกโดนเทนเวทอยู่
เหี้ยเทน แม่พ่อแม่ ไอ้เหี้ย เขาพูดดังเนี่ย
กูต้องเซ็นเซอร์อีกแล้วไอ้ชิบหาย
เฮ้ยไม่ต้องพากอะไรสัตว์ควาย
ดูดิกูดิ
เย็ดแม่
อีต่อ
ทำคลิปติดเหลืองไอ้เหี้ย
นี่นะครับน้องๆเยอะขั้นที่หนึ่ง
ไม่รู้ จัดฟูผมขี้เกียจเซ็นเซอร์
ถ้าเราพิมพ์ควายมันจะโดนแบนนะครับเราต้องพิมพ์บอแหวนสองตัว
เป็นลูก พิมพ์จริงพ่อมึงเหรอ อ๋อ
เออติดเหลืองเย้ย
โดดดิโดดดิ โดดโดดโดด เออเออเออเอาดิ
ใครเลนกลางไอ้สัตว์ชิงชีพชิบหาย
โอ้โหแบทแมนไอ้เคียแบทแมนมาแล้วเรียบร้อยโอ้โห
ไม่เลย เจ้าของคลิปแตกเลย ไอ้นะฮะลงไปเอาเว็บละ
โกแล้วช่วยกูหน่อยกูจะได้ฉีก ย้อนน่ะย้อนน่ะย้อนน่ะย้อน
แบทแมนอยู่
ไปแล้ว
เหี้ย
แล้วโอ้ย โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
กูอยู่ที่มังกร
เฮ้ยไม่มาก่อนเนี่ย
ของจริงว่ะไอ้เหี้ย
ไม่คือความจริงถ้ามึงอยู่ที่แบทแมนอ่ะมึงก็จะได้ชนใน
เออไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ปอนเอามันปอน
เดี๋ยวกูเขียนเอง
โอ้โหยังไม่สตันว่ะ
เนี่ยมึงยิงหรือสกิดเนี่ย
ไม่ถ้าเกิด
ยิ้วโคตรเบาเลยสัตว์เลย
ก็หาวิธีกันผมถูกไหมล่ะ
อ๋อ นั่นดีเหรอ
กันไม่ถูกเป็นกูก็กันไม่ถูก อยากจะลงก็ลงไปเหี้ย
180 IQ ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่สิ่ง MVP ตายเนี่ย
ไอ้เหี้ยสวยจริงสวยจริงปัดทันนั้นคือแบบอึ้งอ่ะเหี้ยจริง
เนี่ยฉันเล่นแม็กได้ไงวะ
มึงเล่าหลังกูได้ปะ
วิ่งอยู่บินอยู่บินอยู่
เจ็บเลยมันตีเลย
เฮ้ยเราทันมึงถ่ายอะไรกูเห็นแล้วนะทัน
ไม่ได้เอาเวฟกลางเลยเหี้ยนั่งเกียร์แต่เวฟบนเลยเหี้ย
รวยแล้วป่า
เกียร์แต่บนตัวเอง
กลางรัว
เฮ้ยแบทอ่ะ
แบทอยู่ไหน
อยู่บน
เฮ้ย
ถ่ายไว้ก่อนนะ
มันจะขึ้นไปสองตัว
เฮ้ยยอนหายนะลืมบอก
ไอ้เหี้ย
ถ่าย ไปเดี๋ยวผมช่วย
นะครับตอนนี้
โอ้ย
ไม่โดนเลย
กลับมาโดนหอกบวมใช่ไหม ไม่ตายไอ้เหี้ย
เสียงมันไถเสียงข่วยกระจอก
อู้อย่างเบาเลย
มาเอาบูแทนได้ปะเดี๋ยว
แบทเกิดนะแบทเกิดนะระวัง
เอาไอ้สัตว์
รู้ก็เลยมาช่วยกูหน่อย ทีมเรามีใครต้องการใช้บูปะ ให้โดยชัดดาวอ่ะ
เลย ไม่มันโดดเข้ามากดลืมว่ามันกด skill สองแก้ได้ไม่ได้เล่นนะ มาลอดโดดเข้ามาลอดโดดใส่แม็กไม่ได้มันกด skill สองรัว
น้องๆรู้ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ๆลืมไอ้เหี้ย
กาจอก
ไอ้เหี้ยคิวสูตรปักตี ป่าควยไม่เดินเกมมังกรก็ไม่เอาให้กูเอา
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
กูอยู่ offlane กูต้องลงไปเอามังกร
เหี้ยเลิกไถก่อน เข้ามาในป้อม ไม่ได้กลัวเข้าป้อม
น้องๆคิดว่าไงกูอยู่ offlane กูต้องมาเอามังกรให้มันนะ แต่ไม่ใช่เรื่อง
เฮ้ยสวยเบส
แต่
โดนเบสต่อ
ถือสวยอันฟุก ทูแครี่เอ้ยเทน ตันโดนตันโดนตันโดน
ย้อน
แมปเรามันตัดตรงกลาง
ดันไอ้ปอเว็บล่างนะ
เออผมเราไปนะฟุก
เอามันต่อเอาต่อ
น้อย
หอกนี่หอกไว้
อ่าน
เฮ้ยบนคลิปเข้าคลิปเข้าคลิป
เฮ้ยแม่งหอม
มัน
เข้า
โดนไอ้เหี้ยแม่ง
ฟิกมันฟิกมันฟิกมันฟิก
โดดโดด
ข้างบนเขาเอาอีกแล้ววะข้างบนเขาเอาเยอะยังวะ
เออหวยมึงออกมานี่มึงออกมานี่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยนาธานไม่ขัดทีบนกำลังจะเข้าขินช่วยกันเลยไอ้นาธานไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับช่วยกูดัน
นาตยามา
ไปได้ผูบนใช่
บนไอ้เหี้ยเหมือนเราแบ่งกันเล่นคนละที่ครึ่งบนครึ่งล่าง เหี้ยแค่ที่สองตัวก็ไปล่าง
ป้อมกลางแหกป้อมกลางแหก
โอ้ยยอนไงวะ
กูบอกให้แน่นอน
มาหันปะ
ไม่มีบินนะมี20
สวยสวย
โอเคไล่กลับได้
เฮ้ยเทน
เหี้ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้พรชัยไอ้ยัดแม่ ออกกู
ชอบจังเลยครับ
นาธานกำลังจะโยนทุกคน
ไม่ทำอะไร เล่นในเบสยังไม่ได้ฟัง อะไร
ดูดิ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 
ยิงไม่ถึงวันอาธานเฮ้ยกูโดนป่าไปทีหนึ่งแล้ว
กูเอานาตาย่ามาเสิร์ฟให้กูเอานาตาย่ามา
เฮ้ยแบทแมนปิดนะ
โอ้โหกดแข่งไม่ทัน
เสิร์ฟให้ทุกคน ไอ้เหี้ยไม่มีใครอยู่
เอ้ยไม่โดนระเบิดกูอยู่ปอน
ฟักไอ้เหี้ยหินบินให้หน่อยดิ
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โหสองตัวมั้งน่ะ
ได้ป้อมบน
สวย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 
ไม่ชมกูหน่อยเสียใจว่ะแม่ใจ
โอ้เวลี่กูดสุดๆเลยจานฟุกขอบคุณที่แบก อะไรของกูวะเนี่ย ถลิมไม่ใช้แดงหรอกมั้ง
เกมตีป้อมนะครับน้องๆ
ถลิมไม่ใช้แดงหรอกมั้ง
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> ใจดีว่ะ ขอยิงหน่อยเถอะแม่งเอ้ยสกอร์ 1-2-1
มันเสีย timing ฟาร์มนี่
ไอ้เหี้ยมันช็อกใส่กี
ไกล
แม่ง
สามตัว
เหมือนมาโชว์ให้เขียนอะ เหมือนมาอัดให้เขียนโชว์อะเดี๋ยวอะ
เออเหี้ย แม่กูโยนมา10 กว่าตาแล้วเนี่ย
พอตาคลิปกวาดเจ็บแม่ไอ้เหี้ย
ที่เรากูอัดแต่แม่งเล่นอย่างดีเลยใช่ไหม
มึงจะวิ่งให้กีเห็นทำเหี้ยอะไรสัตว์สล็อตมาช่วย เอ้ย
โอ้โหคนตียังไม่ได้อีกเกียทีก็ไม่ได้ได้ใจทำชิบหายเลยสัส
เอาป่ะเอาป่ะ
ตอนนี้พวกมึงไฟกันอย่างเดียวกูไม่ได้ไฟเลยไอ้เหี้ย
อ่ะเด็ก
ไปอย่างเดียว
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิเร็วเร็วเร็ว
เนี่ยกูก็คอยเก็บ
เฮ้ยสวย
แต่
โอ้โหกูไม่ได้คิว
น้องให้มึงไอ้สัส
โอ้
เอา
ย
เอามาเอามันออกมาเอามันออกมา
เออกูไม่ได้คิวอีกแล้วแอสซิท่าแล้วเนี่ย
เอาแตกออกมาสวยสวยหมดแล้วหมดแล้ว
นี่เขาทำเหี้ยกัน เล่นเอาเกม
กูเดินทุกเลนเลยไอ้เหี้ยมานั่งเคลียร์เวฟพวกมึง
เฮ้ยแบทกำลังจะเกิด แบทกำลังจะเกิด เฮ้ยไอ้หินนำดูตามมาให้หน่อย
แต่กูตีให้เขียน ขอตู้หัวคิวก็ไม่ได้เย้ยจะจบเกมแล้วเนี่ย อุ้ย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 ค้างค้างโหจบเกมพอดี
damage กูไม่ถึง 10% เลยบอกตาเนี่ย บอกไปเดี๋ยวอัดไม่ได้ จะคิดโยนจอย
กินบาโทรศัพท์เลย ลงชักโครก
โอ้ยแม่ชิโร่เลย
ป่าเหงาป่าเหงา
กูโคตรรวยกูได้เลนในขินกูได้เลนสปอน
ก็คิดดูดิกูกับหินเวทกูตั้งแต่เริ่มเกม จะไม่ได้เล่นกูได้ไง
ตายไปสามเลย
ได้เป็นหนึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผม
สามห้าตอนนั้น
อ๋อไอ้เหี้ยที่เรามา
ไปแล้วครับขอบคุณครับที่รับชม
อืม